จะบอกน้องน้องต้นข้าวว่าเ,เธอแขวนดวมได้ไหมให้เป็นดาวค้างฟ้าไม่ต้องบอกว่ารอบนี้แพ้อะไรอย่างเงี้ยแต่ทีนี้ว่าก็ในการถ่ายทำเนี่ยเขาก็ทำล่วงหน้ากันไปแล้วครับนะเพราะนั้นก็น้องก็เลยบอกว่าปล่อยไปตามตามการเวลาและถึงที่สุดก็ด้ก็ไม่ได้แชมป์แต่ก็ไม่ต้องเสียใจเพราะว่าเธอไม่ได้แชมป์เธอก็เป็น เป็นดาวค้างฟ้าที่เป็น f อซที่หลายคนที่ให้ความชิ่นชอบผลงานเธอ,อหลังจากที่ออกทีวีเนี่ยทุกคนก็เลยได้รู้จักเธอมากขึ้นครับจางลุงเฉาโกล้ยมีความพิ่เห็นอย่างไรกับการที่เราไม่ยุต,ติในการต้องชนะเป็นที่หนึ่งเท่านั้นก็เป็นเรื่องปกติเนะี่ยเป็นเรื่องปกติที่จะต้องมีมีแชมป์ตัวตายตัวแทนนะว่างั้นเถอะ <น>เพราะฉะนั้นคนเราเนี่ยยังไงก็ต้องมีคนที่เขามีเอเอ่ชั้นเชิงที่เหนือกว่าเหมือนนักมวยนะชั้นเชิงที่เหนือกว่าก็ต้องต้องพ่ายแพ้แต่ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเรื่องอาการร้องเพลงเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่น้องต้นข้าวเนี่ยมีพรสวรรค์มากครับนะโอ้โ,โหนะไม่น่าเชื่อลุงเฉ่ากล้วยครับทำไมน้องต้นข้าว ไม่มีเพลงเป็นของตัวเองแต่ทําไมดังเป็นผู้แตกขนาดนี้ครับ <c oughs> คือ,อ,อตรงนี้ต้องต้องถามน้องต้นข้าวเหมือนกันเพราะว่าเป็นเรื่องหนึ่งที่หลายคนก็บอกว่าเนี่ยเ,เธอยังไม่มีเพลงเป็นของตัวเองทงั้งทั้งที่เราก็มีเพลงที่บันทึกไว้ตั้งแต่สมัยอนุบาลยุคนั้นเนี่ยนะฮะครับ <c oughs>